ไม่รู้สิหรือบางคนอาจจะชอบแบบเข้มๆไปเลย เทสแบบพี่นัทนิสาอะไรแบบเนี้ย มันก็แล้วแต่นะ ย้ำว่าคำว่าหล่อในสายตาของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่า ความหล่อก็คือ ความจริงใจ ความจริงใจ คนที่โชคดีที่สุดไม่ใช่คนที่ได้แฟนหล่อนะคะคนที่โชคดีที่สุดก็คือคนที่ได้แฟนที่ เขาจริงใจกับเราและเขารักเราเหมือนกับที่เรารักเขา เขารู้สึกแบบเดียวกันกับที่เรารู้สึกกับเขา แค่นี้มึงโคตรโชคดีเลยบอกแค่นี้แหละ ฉะนั้นไม่ต้องไปอิจฉาใครนะถ้าบอกโอ๊ยได้แฟนดูที่แฟนเขาหล่อจังเลยอะไรกันเลย อย่าไปมองแบบนั้นอย่าไปมองแบบนั้น อย่าไปมองแบบนั้น มากกว่ารูปลักษณ์ข้างนอกให้มองเรื่องจิตใจ ให้มองเรื่องของจิตใจ ให้มองเรื่องของจิตใจ มีคนบอกว่าแต่ก็เลือกน้องอย่างแรกเพราะความหล่อไหมคะถ้ากูไม่ได้คุยกับนางกูจะชอบนางได้ไหมกูถามมึงสิ ก็คบไม่ได้อยู่ดี ก็คุยไม่ได้อยู่ดีถ้าสมมติลีโอเป็นผู้ชายที่เขาไม่ได้เปิดเรื่องแบบนี้เขาเป็นเด็กที่แอนตี้สมมติคนเขาแอนตี้คนที่เป็นเพศที่3เป็น LGBT เขาไม่เปิดใจ กูจะไปคุยกับเขาได้ยังไง ถ้าลีโอไม่ได้เป็นลีโอแบบที่ฉันรู้สึกว่าเขาน่ารักกับฉันดิฉันเนี่ย เขาน่ารักแล้วเขาให้เกียรติกับดิฉันเนี่ยกูจะไปคุยกับเขาได้ไง สมมติหน้าตาหล่อเลยแต่เห็นเราคำแรกเรียกเราอีตุ๊ดอย่างเงี้ยมึงจะเอาเปล่ากูถามมึงสิมึงจะเอาไหม มึงเอาเปล่า คือกูไม่เอา หรือหล่อมากหล่อกว่าลีโอไปอีกอย่างเงี้ยแต่เห็นเราทักเราสายเหลืองอย่างเงี้ยมึงเอาเปล่า มึงเอาเปล่า มึงก็ไม่เอาอยู่ดี มันพูดไม่ได้หรอกว่าหล่อไม่หล่อ ไม่งั้นมันจะมีการเปรียบเทียบการอะไรเหรอขณะที่ฉันคบกับลีโอมันยังมีคนมาเปรียบเทียบเลย ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แบบนู้นแบบเนี้ยแบบนั้น นั่นแหละ ก็นั่นแหละ สรุปก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะพูดให้ฟังว่า มากกว่ารูปลักษณ์ข้างนอกซึ่งมันก็สำคัญนั่นแหละสำหรับคนน่ะมันจะรู้สึกชอบพอกันน่ะ สิ่งแรกมันก็ดูจาก องค์ประกอบข้างนอกทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่มันจะทำให้คนคบกันได้คุยกันได้จริงๆหรือไปต่อได้ไม่ได้มันอยู่ที่ทัศนคติ มันอยู่ที่ทัศนคติ มันอยู่ที่ทัศนคติค่ะ ว่าทัศนคติได้หรือไม่ได้ถ้าทัศนคติได้ มันก็ได้ถ้าทัศนคติไม่ได้ต่อให้หล่อแค่ไหนมันก็ไม่ได้หรอก จริงค่ะหนูอยู่กันมา12 ปียังมีคนว่าหนูวาสนาดีได้แฟนหล่ออันนี้น่าจะขิงแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประโยคขิงแล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็นประโยคขิงแล้ว อันนี้น่าจะเป็นประโยคขิงแล้วหรือเปล่า <laughs> อันนี้เล่าหรือขิงคะ เมื่อกี้เล่าหรือขิงคะคิดน่าจะขิงด้วยนะเล่าไปด้วยขิงไปด้วยป่ะหรือว่ายังไง น่าจะเล่าไปด้วยขิงไปด้วยอ่ะ